เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรหัสจากร้าน doctor Jack นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ไป้าย โหทุกคน รหัสโหดมากทุกคนดู รหัสแวมไพร์ โอ้โห ผลแมกมาตื่นหมดเลยทุกคนดู โอ้โห โคตรโหด มีเคี้ยวด้วยอ่ะ เผากูน V สี่ ทุกคน หุยเผากูน V สี่ ด้วยอ่ะ มีอะไรบ้าง มีดาบคู่ ดาบบิ๊กมัม คาเวนเดอร์ โยรุจิวทุกคน อุ้ย เรนโกคุก็มี นี่ทุกคนเขาการันตีสวรรค์นะ เพราะว่ามีหมัดแล้ว สไปกี้ไทเดน ทุกคนกีตาร์บุ๊กพร้อม พี วี พี เลยอ่ะ คาปูชะ ปืนอะไร โห ทุกคน อุ้ยผลนังโหดีอ่ะ อุ้ยผลพระ ผลสายฟ้า ผลแมกมาทุกคน โอ้โห อุ้ย เคยเล่าเลเวนทานด้วยทุกคน ดาบอย่างเยอะ ของอย่างเยอะทุกคน ค่าหัว ค่าหัวก็ แป๊บนะทุกคน สองจุดสี่ ล้านทุกคน ถ้าใครอยากซื้อ เข้าเว็บเลยครับ doctor jack shop ร้านนี้นะครับ ดีมากเลย การันตีจากผมนะครับ และคนหลายๆคนนะครับ ใครอยากซื้อตาม ซื้อเลยครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ